สวัสดีตอนเช้าค่ะกับช่องแอลบ้านชาติค่ะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ เช้านี้ วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์นะคะ เสียใจกับคนที่เกี่ยวข้าวและตากข้าวด้วยนะคะ ข้าวสิบห้าข้าวดอ ฝนตกอีกแล้วนะคะ เก็บกู้ค่ะ เก็บกู้ เก็บกู้ฝนโอ้ยเก็บกู้ข้าวที่ตาก เมื่อวานเราปลูกต้นกล้วยเนาะตอนเย็นๆเนาะตอนแรงๆเนาะ มีต้นกล้วย ประมาณ อืมสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดต้นนะคะ ตรงนี้ สิบเอ็ดต้นเราปลูกไปแล้ว เราจะปลูกต้นกล้วยให้เต็มเลย เราจะทยอยขุดหญ้าดึงหญ้าตรงนี้ออกแล้วเราจะปลูกต้นกล้วยให้เต็มเลย โรงเรือนที่ปลูกองุ่นเราก็จะรื้อออกเนาะเราจะปลูกต้นกล้วย ปลูกกล้วยให้หมดให้เต็มเลยนะคะ เพราะว่าเราจะรื้อต้องต้องการพื้นที่เราจะเก็บออกให้หมด หญ้าที่รกๆเราจะเอาออกให้หมด อ่ะ ฤดูกาลนี้มาแล้วนะคะ ต้นทองอุไรค่ะ เนี่ยมีอ้อย อ้อยคั้นน้ำ มีกล้วยน้ำว้า มีกล้วยตีบใหญ่ มีกล้วยไข่เหลือรอดมาต้นหนึ่ง กิจกรรมเราส่วนมากที่วันพักผ่อนก็คือบอนไซเลี้ยงบอนไซมีบอนไซมะขามบอนไซเพมม่า สิ่งที่เราเน้นต้นกล้วยกับพริกไทยเห็นไหมพริกไทย เราจะลงพริกไทยให้มากที่สุด แล้วเราจะรอที่ร้านต้นไม้ข้างวิซีตะการนะคะ อ่า ฝนมาแล้วนะคะ องุ่นเรา ทำสาวไป เห็นไหมสวนของเรา วันนี้ตั้งใจว่าจะรดน้ำผัก เห็นไหมคะ เราปลูกป่าค่ะปลูกป่า เราปลูกอะไรเราก็ทำอย่างนั้น เห็นไหมฝนตกค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอมซันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ